สวัสดีครับพี่น้องนี่ครับ มื้อนี้นี่ครับ หมู่ของสาวนครพนมเพิ่นซื้ออึ่งมาครับให้หนุ่มบุรีรัมย์ต้มให้ กำลังสิเตรียมเครื่องครับพี่น้องนี่ อันนี้เฮาข้างหม้อไว้ สิลวกมันก่อนครับลวกก่อนบัดนี้เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปไต่เองเนาะ สิลวกก่อนแล้วก็ สิแวะท้องมันให้เหลือแต่ไข่พี่น้อง นี่ อึ่งเผาครับตัวนี้ กิโลสามร้อยห้าสิบโอ้ขึ้นครับวะ อยู่บ้านผู้ใดมีไต่มาเด้ออยู่บ้าน นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยว เตรียมเครื่องก่อน นี่พี่น้องเขาต้มเครื่องออกแล้ว นี่ ต้มแล้วก็สิแวะออกครับพี่น้องแล้วก็สิไปใส่หม้อต้มเขาเตรียมเครื่องออกไปข้างนอกแล้วครับสิซอยบักพริกไปใส่ตัวบัดนี้ครับ มา โอ้ฮ้อนคน เป็นแซ่บป่ะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเฮาต้มแล้วแล้วเฮาสิแวะท้องมันออกเฮาบ่ฮู้ว่ามีแมงเม่าหรือบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย นี่ครับแซ่บๆนำกันต้มอึ่งให้ แฟนคลับครับมื้อนี้แฟนคลับมา มาพี่น้องฮอดตอนใส่อึ่งแล้วนี่ โอ้จับเทละโตรวดลงรวดนั่น พูดน่ะ
ค่อยๆนะ
เออ
ปากหม้อเล็ก
นั่นแหละพี่น้องนี่
เพราะมันไข่เยอะก็เลยไม่ได้แบกขี้ เอาขี้ออกอย่างเดียวแล้วเหลือเหลือแต่ไข่
ไม่มีขี้หรอกอึ่งกินได้ทั้งตัวเนาะพี่น้อง FC
อึ่งสั่งมาแน่นอนมีแต่ไข่
นี่พี่น้องอึ่งเผามา ปิดฝาหม้อไว้อย่าเพิ่งซิม
อย่าเพิ่งซีม มันยังไม่มีอะไรเขายังไม่ได้ปรุง
เป็นนั่งไง ใช้ได้แล้วมันวะ นี่พี่น้องข้าเฮาบ่ได้มาเขาเด้อพี่น้องเด้อต้มน้ำเดือดๆนะครับเอาเขา สารเฮาลงเลยแล้วค้นหานาทีแล้วเราไปหนึ่งครับพี่น้องนี่ สูตรของนมบุรีรัมย์ครับ นี่ครับพี่น้องค้น
อ่อนนุ่มเหมือนกัน
อ่อนนุ่มคือกันต้มน้ำฮ้อนๆข้าเฮาบ่ได้มา แบบ เร่งด่วนพี่น้อง อืมเตาแก๊สใหม่เด้อพี่น้อง เบิ่งสาวนครพนม
โอ้ยบ่รู้นี่ อู้
อะไร
ยบุ้งน้ำหวนนี่เมีย
เหรอ
เออ
ตำอีหยังนี่ตำส้มตำบ่
ตำหุ่งค่ะมึงเอาน้ำมาลวกกันเว้ยดูดิ ลวกเมียเลยทีนี้
เป็นตำ FC มามื้อนี้ครับ FC มามื้อนี้เพิ่นตำ มะละกอพี่ถาดใหญ่ๆพี่น้องพี่ อ้าวบอกกับพี่น้องเนี่ย
ตำหุ่งค่ะพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้จวด
หันหน้ามาหน่อยดิล่ะ
จวด
เออ นี่พี่น้องต้มอึ่งน้ำแดงจึงคืงเลยพี่น้องแซ่บๆโอ้ คุณนะพี่น้องอึ่งหนึ่งกิโลหนึ่งหนึ่งกิโลป่ะนี่
หนึ่งกิโล
อิ่มก่อนเด้ออิ่มก่อนเด้อนี่ มื้อนี้ FC เต็มบ้านเลยครับมื้อนี้เพิ่นอยากกินต้มอึ่งผลคนเสียดำๆ ผล
ซื้ออะไร
เขาบอกให้ใต้อยู่หลังบ้านไอ้ปาล์มนั่นก็พอแล้วอึ่ง สระน้ำเยอะแยะ นี่กินส้มตำของสาวนครพนมอยู่ครับพี่น้อง
เอาเส้นเหรอ เอาเส้นแล้วแม่ก็ไปเอา
อันนี้มีแต่คนจันทร์นะนี่แม่ก็คนจันทร์แต่กินอาหารอีสานนี่
ไปเอาผัก
ฉีกปลาร้าได้ทุกชนิดเลยอ่ะ
แม่คนจันทร์นั่นเนี่ย
กินเหมือนคนอีสานเลยยายแมวว่ายิ่งกว่าคนอีสานอีกยายแมวว่า
ลูกชายยิ่งกว่าดาราลูกชายแกหล่อมาก
อืม น้ำ
ขนมจีนเราไปเอาเส้น
ส้มตำจะหมดแล้ว เนาะพี่น้องกำลังหนึ่งเขาดูดูทั้งหลัง นี่ครับกำลัง
เอาหัวเอาตรงหัวตรงนั้นมันดิลูก
นี่กำลังลองให้ FC เพิ่นซิมเบิ่งนี่ต้มเบิ่งพุ่นน่ะ
ขนาดเหล้าไม่ขม
ใส่กันใหญ่เลยพี่น้อง
ยัง
เป็นน้ำซุปอร่อยเนาะ
มีบางคนกินบอกเหล้าปลอมนะที่ออกจากเซเว่นบอกเหล้าปลอมเฉย
เนี่ยน้ำซุปอร่อยนะ
พุ่น
ตอนปันรอข้าวเหนียวไง
กินเลยเป็นปันมันค่อยอร่อยเดี๋ยวเอาเอาเอาไข่เอาไข่ให้มันปันนะอร่อยมากไข่มันอ่ะ นี่พี่น้องกำลังตักให้เพิ่นซิมเบิ่งสองตัว
ปันเคี้ยวแล้วอ่ะ แข็ง
อืม
เคี้ยวได้อยู่ มันเคี้ยวไม่เข้าอ่ะ
ที่
อ่าค่ะพี่น้องสุกและจ้า ต้มอึ่งโอ้
เฮ้ยล้นน้ำล้นแล้ว
ล้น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 
โอ้
โอ้เทเพิ่น
โอ้
เอียงเปล่าล้นล้นล้น
อึ่งไข่พี่น้องคุณนะไข่เต็มท้องอึ่งลึงอลังเบิด
ใช่ ต้องสุก
ท่านผู้ชม
เออ เอาซดวันนี้
ตำหุ่งกับเบิดพี่น้องสาม สามไอ้โคกแล้วเบิ่งอ้าต้มอึ่ง
โชว์อึ่งหน่อยโชว์อึ่งหน่อยโชว์อึ่งหน่อย
ต้มอึ่ง สวยสวยสวยชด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 
เอาอึ่ง
เอา
อึ่งเข้าปาก
เออโชว์อึ่งหน่อยโชว์อึ่งหน่อย
พี่น้อง กินหลายคนค่ะ
กินไข่เอาไข่ให้ปันปันมึง่
แซ บ
ตักออกไปเป็นตัวเลย
ปันปันเอาไข่ให้ปันปันด้วย
เป็นไหมอึ่ง หนูไม่กินค่ะ
FC มากมื้อนี้พี่น้อง
ลองดูหนู
FC สาวนครพนมมา อร่อยไหม
ต้องลองต้องลอง
ดูทำหน้าดิ
อร่อยจริงๆว่ะ
เมื่อกี้ปันก็กินแหมทำมาเป็น
โอ้โหพี่น้อง
จิ้มหน่อยดิ
ดูจะไข่อึ้งลึงอังล่างอยู่คุณนะ
เอสจับมาให้หน่อยนะอึ่งยางอ่ะ
คุณนะ
เหมือนกบไม่อยู่สวน
ขายกัน ใส่ถุงมือ
อ่ะถ้าอยู่สวนแล้วหน้าฝนอะมี
มันอร่อยกว่ากบอีกนะกบมันยังหนังหนามันยังเนี่ยมัน
นี่ลองกินไข่มันดูนี่เดี๋ยวติดใจเลย
อร่อยกว่านะ
แล้วเอาเส้นพริกออกยังไงมีเส้นพริกนะ
ฮะ
ไม่มีไม่มีไม่ใช่คางคก
มันมันมันก็เป็น
อ๋อใช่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 
คางคกน่ะมีเส้นผี
ถ่ายถ่ายเอา FC กันเด้อ
เองลองเคี้ยวขามันก่อน
กินอยู่นี่
นี่ FC ฟัง
อาม
คนจันทร์พี่น้องไม่เคยกินอึ่งเป็นไงพี่สุดยอดไหม
แล้วเป็นไงบ้าง
อ่า
เออก็บอกแล้วกระดูกมันกรอบ
อร่อยอ่ะอร่อย
กระดูกกรอบ
ใช่ใช่เขา
นี่ดู
จริง
จริงเขาต้มกระดูกเปื่อย
ดู FC คนนี้กินไข่นี่
เอา
ไม่เหมือนเนอะ
เธอฉันก็เสียดิ
ไข่โคตรอร่อย
มาบเข้าไป
นี่แค่ก็ตักเอาตัวนี้ไข่เนี่ย
มีแต่คนจันทร์พี่น้องเอ้ยเป็นยังไงมันไหม
เออ นั่นแหละ
เนี่ย
มันอร่อยไข่
เหมือนไข่กบเด๊ะเลย
เสียงตอบรับดีมากพี่น้องแซ่บ
อร่อยกว่าไข่กบอีกจริงๆ
เออ
ไข่กบอ่ะ
จะลอง
ไม่อร่อย
ทั้งมันทั้งไข่ทั้ง
ไข่มันจริงอะ กินแล้วเนี่ย เธออร่อย
มาพี่เอสลองดู
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
ลองดูชิมดู
เอาเลยครับ
เนี่ย
เอายี่น่ะ
ไข่
นั่นแหละโอ้ย
เอาลองดิน่ะ อันอัน
แค่กินเป็นไปเอามันมันใส่ด้วยเนาะ
อันอันนี้กินกับอัน ข้าวปุ้นน้ำพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงคะเป็นยังไง
ยกโป้
มีไปที่สอง
ยังไม่ได้กลืนเลย
ถึกใจถึกใจ
เฮ้ยไข่มันแบบ
งูเห่าก็ใส่ใบกะเพราผัดกะเพราเนี่ยโอ้หลุดสุด
เฮ้ย ตัวตัวเพื่อนบอกกินกันบอกเป็นไอ้นี่อะไรวะ
นี่พี่น้อง
ปลาจ้อน
กินไงได้ FC พูน ปันปันอร่อยไหมไข่อึ่งอร่อยไหม
ๆยกโป้ลูกยกโป้ยกโป้อ่า
เฮ้ ย ทำไมจะถ่ายเป็นหน้าปกเนี่ยอ้าว
ไอ้เยอะ
เดี๋ยวดีจะถ่ายเนี่ย
อร่อย ทำดีๆปันปันจะได้สวยๆนะปกอ่ะพี่อ้วนพ่ออ้วนอ่ะ
อ้าว เอาหัวพิติ๊กออกหน่อย อ้าว
ชูไว้ชูไว้เฉย
หนึ่งสอง โอเค
เดี๋ยวเราก็จะหลบให้ถ่าย
นี่ครับพี่น้องอึ่ง โอ้แซ่บๆต้ม
เนาะ
ต้มเปียดอึ่งมานี่
ต้มเปียดอื่น
ทำต้มเปียดปลาไหลพุ่นไข่เต็มท้องพี่น้องแซ่บๆ
อึงลึงอังลางอยู่
มีแต่คนงามๆเนี่ยกินอึ่ง
ซื้อในเพจเหรอ
คนน่ะ
หืม
พี่น้อง
ไม่ใช่คนสวยๆกินอื่นคนที่เหล่ห้ามกินนะเพราะมันไม่ใช่
เอาไปฝากหมอสักตัวเลย
เห็นแต่
เฮ้ย
นี่พี่น้อง แซ่บๆน้ำกันมื้อมื้อนี้ FC มาหาตำส้มตำแล้วก็มีต้มอึ่งพี่น้อง
เอาน่าลองนะทำมันแบบหั่นเป็นชิ้นๆนะแล้วไปให้หมอ
นี่
บอกเป็นเนื้อเนื้อปลาอะไรก็ว่าไป
พูน
อะไรหลายๆในลูกอื่นเผาหมออ้วก
นู่น FC คนพุ่นตัวตั้งตัวตีพุ่นกำลังสดอยู่พุ่น ตัวตั้งตัวตีเลย ตัวตั้งตัวตี เอาแคะก็เคยกินใช่ไหม
มาเคยจะ
เคยก็เขาว่าเคยกินแบบ
เคยจะสดน้ำไหม
ไปกินแบบต้มใบมะขามอ่ะ
เออต้มใบมะขามเฉยๆใส่แต่ข่ากับตะไคร้เนาะ ไม่ไม่ได้ตำเครื่องแบบหลงแบบนี้
ผมจันเลยอ่ะ
นี่เอานี่น้ำยานมจีนเอาเอาน้ำยาอึ่งใส่เลยเหรอเอานี่น้ำยานมจีนก็มี
เอาเลย
เอาช้อนมาสิลูกเอาช้อนใส่กระดาษทิชชู่มาให้เมย์ตักให้น่ะช้อนหนูอ่ะเช็ดกระดาษทิชชู่ก่อน
เอาอันยับดูนี่เอานี่น้ำยานมจีนกิน
นี่ พี่น้อง เอ อคน
บุฟเฟ่ค่ะมื้อนี้
FC มาหาหลายมานี่พี่น้อง
ใส่ละโซนโซนเขาไปใส่เบิด
แซ่บๆน้ำกัน อึ่งกับมาฮอดสองทุ่มพี่น้องเขาสั่งแต่หมู่บ้านอึ่งมาฮอดสองทุ่ม
ไอ้ขาคนดูนะ
ใจจดจดจอจอบ่ฮู้ว่าสิได้กินหรือบ่ได้กิน
ขาหมู
FC
อยากแบบเอาดอกออกดู
ไอแกบอกอย่าเอาหลอดดูด
เอาหลอดดูดน้ำซุป
เหรออร่อยเหรอ
มันช้อน
อร่อย
เหรอ
ช้อนมันเล็ก
ขาดใครอ่ะ
เธอเธอเปลี่ยนช้อนไหม
ไปเอาช้อนให้ให้ให้พี่ใหม่หน่อยลูก
อ๋อขาด ฟิตเนสอ่ะ
เออไปไป
พี่เนตนอน
เออเอาช้อนมา
นั่นน่ะเอาช้อนปันๆนั่นไง
ฟิตเนสนอนละก็อยู่ขาดใคร
เออ
เออนั่นแหละ
นอนเนี่ยไม่รู้มันจะตื่นกี่โมงเนี่ยตื่นขึ้นมาพอดีแหละ
ตื่นประมาณห้าทุ่มอะช้อนปันปัน
อะไรได้อะ
มันไม่นอนทั้งวันอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวป้ามขอนี่อะไรลาบลาบเด็ก
อยู่ใกล้ถนนได้เอง
ข้าวเหนียวอีก
ฮะปันปันกินหมดหรือแม่มันกิน
เออก็กินก็ด้วยกันเนาะ
พี่น้อง
โทษหนูอย่าโทษหนูนะ
ต้มน้ำ
พูดไปเรื่อง
เห็นเยอะละคน
นี่เขาคุยกันคน
เหลือ
กินเหล้าแล้ว
กินเหล้าแล้วอ้วก
FC หมดแล
เขาไม่กินแตงโมอ่ะ
ไง
้ว
กินเหล้า
เก็บ
น้ำกินเดี๋ยว
เยอะๆเมา
ถ้วย
น้อย
อ้วกก็เป็น
กินแตงโมแล้วอ้วกจริง
เก็บถ้วยเก็บถ้วย เก็บซ้ำแล้วพี่น้องต้มอึ่งเหลือสี่ห้าตัวครับพี่น้อง
โตไข่บนแล้ว
อ้าวเม่ปิดคลิป
เออจำนี่ละ บ่พี่น้องเนี่ยอิ่มอิ่มแล้ว แซ่บคือเก่า
ข้าวเหนียวก็เกือบหมดแล้วนะ
ได้มาคลิปต้มอึ่งของ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่จุกไงแล้วจะกวาดกินไง แน่นเนาะ
จำนี้ละครับไปแล้ว